MAHAHENG เก้าเก้าเก้า นำทัพรับรางวัลใหญ่ Rising Star C E O of Health and Beauty Business คุณสุมาลี เลิศวิไล ซี อี โอ MAHAHENG เก้าเก้าเก้า อาจารย์สักลายมือชื่อดัง การันตีความสำเร็จด้วยการเข้ารับรางวัล Rising Star C E O of Health and Beauty Business รางวัลแห่งความภาคภูมิใจสำหรับผู้ประกอบการธุรกิจด้านสุขภาพและความงามระดับประเทศ กับงาน Thailand Health and Beauty Awards สองพันยี่สิบสอง โดยงานนี้รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปติดตามฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์เปิ้ลสักลายมือเศรษฐีนะคะ สุมาลีเลิศวิไลค่ะ มารับรางวัลรางวัล Rising Star Business ค่ะ เป็นอาจารย์สายมูดีเด่น ก็ตอนเขาเชิญไปก็ตกใจนะคะ แต่ก็ดีใจพร้อมกันพร้อมกัน คือจริงๆอะค่ะ ต้องพูดตามตรงเลยว่าการสักเนี่ยมันมีแต่โบราณมีที่วัดอะค่ะ ก็คือมีมาแล้วแต่เป็นพระสัก แต่เรานะคะเป็นอาจารย์คนแรกที่มาสัก เป็นคนธรรมดาที่มาสักให้คนอื่น เจ้าแรกในประเทศไทยนะคะ ก็รีวิวเยอะมากค่ะ รีวิวเยอะบอกต่อเยอะทำให้เราได้มาอยู่จุดนี้ เป็นอาจารย์ที่ดังได้ในวันนี้ ก็คือเมื่อก่อนเราก็เป็นคนที่ลำบาก เป็นแม่ค้าวิ่งตลาดนัดเหมือนคนอื่นเนาะ แต่พอวันหนึ่งที่เรามาเปิดร้านสักคิ้ว แล้วเรามาศึกษาศาสตร์โงเ่เฮงศาสตร์ลายมือ ดูดวง เราก็เริ่มคิดว่าเฮ้ยถ้าลายมือที่เราดูให้คนอื่นมันช่วยได้ มันก็ต้องช่วยตัวเราเองได้ เราก็เริ่มลงให้ตัวเองแล้วก็เห็นผลจริงค่ะ เลยมีการเห็นการเปลี่ยนแปลงของเราเลยไปสู่ต่อลูกค้าเพื่อนๆค่ะใช่ค่ะ วันแรกที่เปิดรับนี่คนรอคิว สองพัน กว่าคนนะคะ ทุกวันนี้คิวก็เต็มเต็มทุกเดือนนะคะ เต็มทุกเดือน ช่างที่ช่างที่ร้านก็มีลูกค้าเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น request กับเราค่ะ เสริมให้เฉพาะบุคคลนะคะว่าเส้นลายมือแบบเนี้ยเจอปัญหาอะไรควรไหว้อะไร ซึ่งส่วนใหญ่เส้นลายมือของมนุษย์ทุกคนนะคะ ของคนเราทุกคนเนี่ยจะมีปัญหาคือเรื่องเสียทรัพย์ เก็บเงินไม่อยู่เงินเข้าออกหมดเนี่ยค่ะ ก็เราก็แนะนำได้ว่าทำอาชีพนี้ควรไหว้อะไรทักไปที่ ไลน์ แอดได้เลยนะคะ แอท เอ วาย เอ เก้าเก้าเก้า ค่ะ